คลิปนี้สำหรับคนที่เจอเพื่อนร่วมงานที่ toxic แน่นอนครับความ toxic นั้นสามารถแสดงตัวออกได้ในหลายทางหลายรูปแบบมาก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเกมที่คน toxic นั้นพยายามเล่นอยู่เกมเกมหนึ่ง นั่นก็คือเกมที่เขาต้องการที่จะควบคุมหรือมีอำนาจ เหนือคนอื่นไง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเป็นเพียงแค่การประจานปมในใจของตัวเขาเองนั่นแหละ เขาต้องการที่จะแทรกแซะหาช่องโหว่จุดอ่อนเพื่อเข้าไปใต้ใจใต้จิตคนอื่น กล่าวคือกวนประสาทพูดง่ายๆนะครับ แต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ อย่าเพิ่งดิ้นตามหรือเล่นตามเกมเขาหรือติดกับดักของเกมเขา แต่จงรู้ทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเสียก่อน เพื่อที่จะพลิกโจทย์และถือไพ่เหนือเขาอย่างแท้จริง ประเด็นแรกที่ต้องยอมรับเมื่อเจอสถานการณ์นี้อาจจะเป็นฟังดูเหมือนกับข่าวร้ายหน่อยนัก แต่จริงๆแล้วเมื่อเราเก็ตสิ่งนี้เราชนะทันทีครับ นั่นก็คือท้ายสุดแล้วเราควบคุมสิ่งอื่นไม่ได้ครับ เราควบคุมดินฟ้าอากาศไม่ได้ เราควบคุมพฤติกรรมการกระทำคำพูดวาจาความคิดคนอื่นไม่ได้เช่นกัน แล้วเราจะไปเหลืออะไรอ่ะในการพยายามควบคุมเปลี่ยนแปลงคนที่ toxic เราทำได้เพียงอย่างเดียว ซึ่งก็คือควบคุมวิธีที่เราเลือกที่จะมองและรู้สึกต่อเหตุการณ์นั้น และรับมือและจัดการกับมัน action ของเราอยู่ในไม้มืออำนาจของเราเสมอ สิ่งที่เขาทำไม่ได้สะท้อนตัวคุณ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวคุณเลย แต่พฤติกรรมของเขาความ toxic เขาสะท้อนตัวเขาเองต่างหาก แต่พฤติกรรมการทำการเลือกที่จะรับมือต่อเหตุการณ์ และเลือกที่จะมองเหตุการณ์นั้น อันเนี้ยสะท้อนตัวเราต่างหากครับ ทีนี้คุณอาจจะบอกว่าอะไรพอยเป็นการปล่อยวางเหรอ เล่นบทเป็นแม่พระแม่ชีเหรอทำไม่ได้ ไม่ใช่ครับ นี่คือการเข้าใจผิด การพยายามปล่อยวาง โดยการใช้ความคิดมาสู้กับความรู้สึก หรือการพยายามฝืนหรือเปลี่ยนหรือบังคับความรู้สึกหรือใจตนเอง ไม่ใช่ทางแก้ไขที่ถูกต้อง ยิ่งทำให้ปัญหาไปมากกว่าเดิม ประเด็นมีอยู่ว่าจงรู้ไว้ว่า ความ toxic เขาคนอื่นในออฟฟิศก็เห็นอยู่นะครับ ไม่ใช่ตัวคุณคนเดียวที่เห็นสิ่งนี้ แม้บางครั้งเราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเราเป็นคนเดียวที่โดนเขากระทำแต่ผมรับประกันเลยครับ ความ toxic เขาเก็บมันไม่ได้หรอก มันต้องทะลักไหลออกไปกระทบคนอื่นแน่ๆ ไม่มากก็น้อย แล้วคนส่วนใหญ่ต้องเห็นตั้งแต่เพื่อนร่วมงานจนถึงเจ้านายและลูกน้อง กลับมาโฟกัสกับตนเอง อดทนเสียก่อน ใช่ นี่คือเหตุการณ์ที่เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง แต่อดทน อดทนกับอารมณ์ความรู้สึกของตน เพื่อให้เราไม่ตกภายใต้เกมของเขา ไม่ดิ้นตาม ไม่เล่นตามเกมเขา อดทนและนิ่ง เพราะเมื่อเรานิ่ง เราจึงมีอำนาจกลับมาอยู่ในไม้มือของเรา โดยทันที ไม่เล่นตาม ไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมแทรกใต้ใจของเขา โฟกัสกับการทำงานและหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด โฟกัสกับการพัฒนาศักยภาพความสามารถของตนเอง performance ของตนเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เล่นเกมระยะยาว เพราะผลงานของคุณจะฟ้องความซื่อสัตย์ ความถูกต้อง และความเป็นพนักงานที่ดีของตัวคุณเอง แล้วความ toxic ของเขา ดราม่าที่เขาสร้าง การเมืองที่เขาเล่น การนินทาลับหลังใส่ร้ายป้ายสี มันจะฟ้องเองแหละว่าคนเนี้ยเต็มไปด้วยความโกหก คำพูดโกหกทั้งนั้นนะครับ เล่นเกมระยะยาว โฟกัสกับผลงานตนเอง ทำให้ดีที่สุด แล้วคนอื่นที่ออฟฟิศจะเคารพชื่นชมนับถือคุณด้วยซ้ำ ต่อไปคือเราต้องยอมรับว่าเราต้องเป็นคนที่ใจใหญ่กว่าในเหตุการณ์นี้ เราจะชนะใจคนรอบข้างรอบตัวเราไปด้วย ใจใหญ่กว่าความหมายคืออะไร เมื่อคนที่ toxic เริ่มรู้ตัวว่าเขาสูญเสียอำนาจควบคุมเหนือเรา เขาอาจจะแกล้งโดยไม่ให้ความร่วมมือกับคุณในหน้าที่การงาน แต่ในทางคล้ายกัน อย่าเพิ่งตกใจหรือตื่นตัวหรือดิ้นตามเกมเขา จงเป็นคนที่ใหญ่กว่าใจที่ใหญ่กว่า และให้ความร่วมมือของคุณเสมอ หากเขาไม่ร่วมมือด้วย ปล่อยให้ปัญหานี้เป็นปัญหาของผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่ผู้บริหารจัดการปัญหานี้ซะ เราในระดับปฏิบัติงานทำงานของเราไป ยื่นมือให้ความร่วมมือไป แยกแยะให้ออกระหว่างความ toxic และหน้าที่การงาน สิ่งนี้รับรองครับ คุณชนะใจคนอื่นแน่นอน เพราะมันคือคุณสมบัติของคนที่มีวุฒิภาวะและเป็นผู้นำ ผมขอแชร์เป็นข้อคิดท้ายๆนะครับ ว่าหากเขาทำให้เราเสียใจหรือผิดหวังหรือโกรธหรือกลัวหรือโมโห มันก็แปลว่าเมื่อเราจบงานในวันนั้นเดินทางกลับบ้าน กลับไปกินข้าวพบเจอครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนแฟน หรืออาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เราก็ยังคิดถึงคนนี้อยู่ ดังนั้นเขายังมีอำนาจเหนือเราอยู่ใช่หรือไม่ อำนาจที่ทำให้เราเซ็งต่อไปแม้เหตุการณ์ในวันนั้นจบลงแล้ว หรืออำนาจที่ทำให้เราเซ็งเพราะเราต้องมานั่งต้องเจอมาอีกแล้วพรุ่งนี้ ดังนั้นฝากเป็นข้อคิดครับ ว่าหากเขาแทรกใต้ใจคุณได้ เขายังมีอำนาจเหนือคุณอยู่ จงทวงพลังอำนาจนั้นคืนมา โดยการโฟกัสกับงานของคุณทำให้ดี เห็นคุณค่า เห็นความหมาย ให้เครดิตตัวเองที่ตั้งใจทำงาน และเป็นคนที่ใจใหญ่กว่า ให้ความร่วมมือเสมอ เพราะคุณแยกแยะออกระหว่างคนนั้นหรือความสัมพันธ์กับหน้าที่การงานของคุณ นอกจากนี้ฝึกวางขอบเขตครับ เพราะเขาพยายามที่จะสัมผัสหรือเข้ามาผ่านความเกรงอกเกรงใจของคุณนะ หรือเขาชอบหาเหยื่อที่เขาสัมผัสว่าคนนี้เป็นคนที่ขี้อายเกรงใจ หรืออาจจะขาดความเชื่อมั่นเล็กๆน้อยๆในทางใดทางหนึ่ง แต่ผมขอแชร์เป็นข้อคิดว่าคุณมีสิทธิ์เลือกเสมอ คุณมีสิทธิ์เลือกว่าคุณอยากนั่งที่ไหน คุณอยากกินข้าวกับใครในช่วงพักเบรก แล้วที่สำคัญคุณไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปอธิบายตัวตนให้คนอื่นเห็นหรือยอมรับ อันนี้ key point นะครับ ย้ำอีกครั้ง คุณไม่มีหน้าที่หรือคุณไม่ได้มีหรือคุณไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณคนอื่น ที่ต้องมานั่งเกรงใจเขาหาเหตุผลมาอธิบายให้เขาพอจะได้ว่าทำไมวันนี้คุณอยากไปกินข้าวด้วยตัวคุณเอง หรือกินข้าวกับที่อื่น ไม่ใช่ อย่าตกตามเกมเขา ทำงานให้ดี ควบคุมสิ่งที่ตนควบคุมได้ ซึ่งคืองานของตน แล้วเป็นคนที่ใจยิ่งใหญ่กว่า รับรองคุณชนะแน่ เพราะคนอื่นในองค์กรต้องเห็นความจริง ฝากเป็นข้อคิดในคลิปนี้ด้วย สวัสดีครับ